นี่พี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือมันแบบอีกนิดเดียวเขาจะบอกแล้วว่าจะแต่งหรือไม่แต่งจริงหรือเปล่าเมืองนอกเนี่ย
อ้าว
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
นิดเดียวพี่ไม่ตัดทำไมอ่ะตัดทิ้งทำไมอ่ะ
คือ เอาสัมภาษณ์มา
คืออย่างนี้ด้วยตอนที่เราไปสัมภาษณ์มีเนื้อหาที่มันสนุกสนานเยอะมากเลย
อ่า
ครับ
จนกระทั่งเวลาเราไม่พอเลยต้องแบ่งออกเป็นสองช่วงอย่างนี้อีกช่วงนึงไว้ดูพุธหน้า
อุ้ยไม่เอาอยากดูอาทิตย์นี้เลย
วันพุธ เอาดูพุธหน้าอดใจรอพุธหน้าได้รู้แน่นอนทุกประเด็นที่คุณสงสัยกันมาได้รู้อย่างแน่นอนครับ
อืม อดใจอดใจนิดนึง ใช่ ไม่ใช่แค่เรื่องแต่งงานที่เมืองนอกยังมีอะไรเด็ดๆอีกเยอะ
ความหวานของเขา
เออ
การที่ขยับตัวเป็นข่าวขยับตัวเป็นข่าวข่าวลือทั้งหมดมันจะเป็นยังไงได้รู้อย่างแน่นอน
เออสุดยอดจริงเป็นไงอิจฉาเขาไหมล่ะ
อิจฉาอิจฉาเขามากนี่ทำไมทำไมผมไม่มีแบบคู่รักแบบนี้บ้าง
เออ
ผมเนี่ยก็หน้าตาดีโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปได้ที่ห้องมีน้ำอุ่น
เออ อ่า เออ
ทำไมผมไม่มีใครรักอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแกแค่โทรศัพท์ถ่ายรูปได้กับที่ห้องเป็นน้ำอุ่นแกกล้าอวดขนาดนี้เหรอ ฮะ
แต่ก็ก็ไม่เป็นไรแต่ผมก็มีฐานแฟนคลับของผมอยู่
เอาจริงเหรอไหน
อ่า
ขอเสียงแฟนคลับพี่ฟอยจ้า
ระวังนะระวังนะมาชอบเขามากๆเดี๋ยวโดนจีจ้าหักคอไม่รู้นะไม่รู้นะ
เออ
ไอ้
ไม่ได้นะ
ไม่ไม่เอาดิ
เออ
คุณมีแฟนคลับแค่นี้คุณทำเป็นคุย
เออ
เนี่ยพอแล้วสามสิบ
ผมอยากจะบอกว่าแขกรับเชิญคนต่อไปของผมเนี่ยสุดยอดกว่าคุณเยอะ
จริงหรือเปล่า
จริงๆเป็นหนุ่มที่กำลังฮอตอยู่ขณะนี้นะครับฮอตไม่ฮอตดูได้จากแฟนคลับเพราะเขาคือกันเดอะสตาร์
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือคือนี่ เดี๋ยวว้ายพอ พอแล้ว รู้แล้วว่าไม่รอ รู้แล้วไงสู้ไม่ได้อะ
แล้ววันนี้ครับเขามากับเพลงซึ่งไปคว้า top ห้ามาเป็นระยะเวลายาวนานครับผมกับเพลงนี้กัน
อ่า ครับ
นภัทรอินใจเอื้อข้างๆหัวใจ
พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่อยากคิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอให้กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากยังใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและ ท้อใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ โอ้ เอ้ แล้วฉันนั้นสำคัญเท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ไม่ทันแม้เธอจะมองกันฉันไร ไม่รักฉันเลย ข้างๆหัวใจ เพียงรักเธอ ขอบคุณครับ
สุดยอด สุดยอด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกัน
ครับผม อะไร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 
โอ้ดีมากเลยครับ เป็นคนขี้ร้อนครับ
ครับผม
ฟอยฟอย พูดจริง ฟอย ฉันพูดจริงนะฉันเริ่มสงสัยในตัวแกแล้ว
เออ
ครั้งที่แล้วแกก็กอดตูมตามครั้งนี้แกก็ซับเหนือให้กันแกเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ
อ่าหมายถึงว่า พี อาร์ เขาให้มาเช็ดให้เขาฝากมา
เป็นไงสุดยอดเลยน้องผมวันนี้
อ่ะ สุดยอดสุดยอดเร็วๆนี้ครับกำลังจะมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้น
ฮะ
ครับ
คอนเสิร์ตครับ ขออวดหน่อยอวดหน่อยน้องผมผมภูมิใจ
อ่า
คอนเสิร์ตนี้มาแรงมากเปิดจองบัตรสองชั่วโมงบัตรหมดเรียบเลย กับคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า
ถึงไหนถึงกันครับผม
โอ้ยรู้กันหมดเลยอ่ะ
เปิดสองชั่วโมงขายบัตรหมดเรียบเลย
อ่า
แต่ว่าเปิดรอบสองขึ้นมาแล้วครับ
อ๋อเพิ่มรอบมาแล้วนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ครับ
คนดูเยอะขนาดนี้คอนเสิร์ตหน้าพี่มีชื่อคอนเสิร์ตให้ละ
ชื่อว่า
กันตรึม
โอ้อันนี้เป็นจากไหน
เดินทางเดินเดินทางเดินเดินทางเดินเดินเดินทางเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้คือ
สงสงสัยอย่างหนึ่งสงสัยอย่างเดียวสงสัยอย่างเดียวนี่จะไม่มีใครห้ามใครเลยเหรอ
แล้วได้ข่าวบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่มีความเป็นวาไรตี้มากนะครับก็คือแบบว่าโอ้โหแขกรับเชิญดูอย่างแขกรับเชิญนี่หลากหลายไปหมดมีใครบ้างนะฮะ
อ่า อ่าฮะ อ่า
นี่เลยครับคุณอาชรินทร์ นันทนาคร
คุณอาช
อ่าฮ
ครับ
ลิน
ะ
มีน้องเปาเปาวลีครับอ่าแล้วก็เพื่อนๆจากบ้านเดอะสตาร์ก็คือพี่โตโน่แล้วก็ฤทธิ์
อ่า
โตโน่นี่
อ่า
อะไรอะไรเธอเป็นแฟนคลับใคร
ตกตกลง เฮ้ย
เธอเป็นแฟนคลับใคร
ยังไม่ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ยังไม่หมดเดี๋ยว
ยังไม่หมดเมียอีก
ยังมีพี่สนยุคครับ
อ่
สน
สน
า
โอ้
ยุค
พี่สนพี่สน
หล่อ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 
โอ้พี่สนหล่อพี่สนหล่อ
หล่อหล่อนี่ เออแล้วก็มีมัดหมี่จากละครเวที
เออ
ผมสงสัยมากเลยผมสงสัยมากว่าอย่างในคอนเสิร์ตเนี่ยเอาอย่างกับโตโน่กับอย่างฤทธิ์เนี่ยจะร้องเพลงอะไรกัน
ว่า
อ่า
เออ
โอ้แล้วถามว่าจะมาร้องเพลงเนี่ยนะครับมันก็ต้องเพลงนี้เลยครับ
ครับ พวกพี่สามคนอยากขึ้นคอนเสิร์ตด้วยอ่ะ
ใช่อยากขึ้นมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมท้าพี่แข่งดีกว่า
เอาการถนัดอะไรวะ
ถ้าพี่ถ้าพี่ชนะผมผมไม่ขึ้นคอนเสิร์ตผมเลย
เอา
แต่ถ้าแพ้พี่ต้องไปโปรโมทคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันให้ผมสี่แยกไฟแดง จะเวียงก็รับว่าเธอมาเป็นใคร ไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อ แม้ว่าเธอจะบ่น ฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอานะใส่
มันมาก
มันมากนี่คือโตโน่กับฤทธิ์มาแนวมันมัน
มันมาก แล้ว แล้วคุณอาชลินอ่ะจะให้แกมาขอบคุณที่จอยเข่ากันหลุดเลยนะ ไม่ได้คุณอาชลิน
เขายังแข็งแรงอยู่ครับ
ยังแข็งแรงอยู่นะ
เออ
จะจะร้องเพลงอะไรกับคุณอาชลิน
ต้องเป็นนี้ครับ เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา เฮ้ยเพลงเพลงหยุดแล้วครับเพลงจบแล้ว
เฮ้ย รู้สึก
ฟังแล้วรู้สึกเหมือนอยู่บนแพเลยอ่ะ
เออเออ เรือก๋วยเตี๋ยววิ่งผ่านมาดีเลยเนี่ยโยกไงเลยเอออ่ะ
เออสุดยอด
เออ
นี่ก็อาชลิน
จริง
ครับอา
อย่าง
อ๋อ
ชลินครับ
อย่างน้องเปาน้องเปาก็มา
อย่างอย่างอย่างแฟนผมอ่ะน้องเปาเปาวลี
โอ้โห
จะร้องอะไรร้องเพลงอะไร
น้องเปาเหรอครับ
สุดท้ายก็เป็นแฟนกัน
น้องน้องเปาครับ
ผมจัดมาให้แบบหนักๆเลยครับน้องเปาเนี่ย
เออ
หมายถึงเพลงครับเพลงเพลง
อ่า
เพลงนะเพลงนะ
ต้องเพลงนี้เลยครับ
แล้วก็เสียงหลงกันไป
หวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังแล้วไม่เสียสตังค์แล้วไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาแล้วก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับครับสมหวังนะครับ
เออเรียกว่าหลากหลายใครไป
วาไรตี้จริงอ่ะแบบคือไปกันได้ครอบทั้งครอบครัวเลยนะสนุกด้วยกันหมดได้ทุกเพศทุกวัยเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมว่านะเอาจริงเลยมันไม่หลากหลาย
เลิก
จริงเหรอ
มันขาดอะไรไปบางอย่าง
ยังไงยังไง
ขาดอะไร
มันขาดฮิปฮอป
การการเต้นซะพี่กิ๊กก๊อกเลยละน้องเออ
ถามจริงแกไม่เป็นอะไรบางสักอย่างก็ได้นะ
อ่างั้นเอาอย่างงี้งั้นเขาสามคนขอขึ้นด้วยได้ป่ะ ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วยได้อะ
จริง จริงๆพวกพี่สามคนอยากขึ้นคอนเสิร์ตด้วยอ่ะ
ใช่
เออ
ผมก็อยากขึ้นแต่ว่าคือพอดีผมทำโปสเตอร์แล้วพี่แล้วมันแขกรับเชิญมันครบแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ออกเงินเองเดี๋ยวเอาหน้าพวกพี่สามคนให้ป่าได้
ใช่ถ่าย Photoshop
เออใช่
ได้ป่ะเอาไง
อะ
เอางี้ดีกว่า อยากขึ้นมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แข่งกับผม
แข่งอะไร
ผมท้าพี่แข่งดีกว่า
เอาการถนัดอะไรวะ
ถ้าพี่ถ้าพี่ชนะผมผมไม่ขึ้นคอนเสิร์ตผมเลย
เอาดิ
เอา นี่
ได้
ท้าเป็นคนแล้วท้าอะไรเอาแบบที่เราถนัดเลยท้าอะไรท้าอะไร
อ่า
ไม่โอ้โหผมถนัดเลยเหรอ
พี่ อ่า
เดาะบอลไหมผมต่อให้ผมเดาะคนเดียว
เออ
อ่า
แล้วเอาจำนวน แต้มของพี่ทั้งสามคนมารวมกันแล้วให้เท่าให้เท่ากับผมคนเดียว
สามคนรวมกันต้องให้เท่ากับการคนเดียวหรือมากกว่า
มากหรือมากกว่าใช่ครับ
หรือมากกว่า
เออ
แล้วถ้าพี่ชนะพี่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกันเลย
อ่า
แน่นอน แต่ถ้าแพ้
แพ้ทำอะไร
พี่ต้องไปโปรโมทคอนเสิร์ตถึงไหนถึงกันให้ผมสี่แยกไฟแดง เอาเด้
เฮ้ย ท้าผิดคนซะแล้วไอ้น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
แน่ใจนะ
ทำไม
นักกีฬานะ
ปอย เอาไงดีกันเขานักกีฬา
ผมอยากจะบอกนะครับคุณการว่าผมอ่ะนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติครับ
โอเคโอเคขอลูกบอลเลยครับ
ลูกบอลมา
ลูกบอลมาครับ
โอ้โห
ยก
โอ้โห ขอรับเองรับเอง
เอาอะไรเองให้กันเอง
รับเองรับเอง ฝากมานะครับ
อ่า
นะครับ
เอาลองดูลองดูเอาการเริ่มก่อนเลย
เอายัง ผมเริ่มก่อนนะ
จะสักเท่าไหร่กันเชียว
เท่าไหร่แล้วนับด้วย
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
เอาแค่นี้พอ
โอเคพี่บอก
เพราะว่าเดี๋ยวเยอะกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ไม่สูสีพี่
อ๋อ
ทั้งหมดทำไปได้สามสิบสามที
ถอยมาหน่อยดิเอาละ
สามสิบสามครับ
สามสิบสามนะเรารวมกันต้องให้ได้มากกว่าสามสิบสาม
สามสิบสามครับ
ได้
ในฐานะที่พี่อ่อนสุด
อ่า
พี่เอาก่อนพี่ก่อนเลยคนแรกนะ
อ่า อ่า
ไอ้แบงค์ทำไม่ได้เจ็ดที
เจ็ดทีเหลืออีกยี่สิบหกที
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ที่บอกพี่
อ่า
ดูไว้น้อง
เนี่ย
ครับผม
แล้วน้องจะไม่กล้าพี่ท้าพี่อีกต่อไป
อ่าไป
ไป
อะไรอ่ะนี่อะไรไหนบอกจะโชว์ให้ดูอันไหน
ก็บอกว่าอย่าตีกลองมันเสียจังหวะ
สองสองทีทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่เก้าที
ครับ
สามสามเก้าเหลือยี่ ยี่สิบสี่ที
ยี่สิบสี่ที
ปอยยี่สิบสี่ไหวเปล่าถามดิ
ไหวเปล่า
ผมนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
เอาละ
โดนแน่กันโดนแน่โดนแน่
การโดนแน่พี่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกันอย่างแน่นอน
music ป่ะ
อะไรแก
อะไร
ขอบคุณนะ
อ้าวโทษที
นี่แกจะฆ่าผู้ชมละ
โทษทีครับ
แฟนคลับผมไม่เป็นไรนะครับ
กันกัน
เป็นไรผมว่าตายเลย
ไม่ เมื่อกี้ยังไม่นับเมื่อกี้เขาแค่ลองดูน้ำหนักลูกบอลว่ามันได้มาตรฐานหรือเปล่าถ้าไม่ได้เขาได้ขอเปลี่ยน
อ่า
เพราะดูรองเท้ามันไม่ถนัด
อ่าขออีกทีขออีกที
อ่าอ่าขออีกทีขออีกที ถอดรองเท้าเลยจะได้ถนัด
อ่าเฮ้ย
เออคราวนี้แหละ
อ่า
นี่ถุงเท้าแกตั้งใจซื้อเหรอเนี่ยถุงเท้าแก
เฮ้ย ไหวไหมไหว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 ไหมแกเป็นใครนะ
ได้นะ
นักกีฬาเยาวชนแห่งชาติ กล้อง กล้องไฟแดงไฟแดงตัดนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
เอาเอาลองลองเอา
อ๋อ
โอ้พอเหอะ พอพอ
รวมทั้งหมด
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไหนแกบอกว่าแกเป็นนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติเนี่ย
ก็นักกีฬาเยาวชนแห่งชาติไงแต่ว่าเป็นนักกีฬาเยาวชนแห่งชาติแบดมินตันไง ถ้าพี่มาเดาะลูกแบดแข่งกับผมเนี่ยโหได้ทั้งวัน
ขอประทานโทษนะถุย แล้วแกจะคุยทำไมเนี่ย
เออก็นักกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
แพ้เขาเลยเนี่ยคอนเสิร์ตเขาไม่ได้ขึ้น ต้องไปวิ่งกลางสี่แยกอีก
ใช่ ครับ
อ้าวสรุปเราได้ไปสิบเอ็ดทีแพ้น้องกันจ้า เป็นไงเป็นไงบอกแล้วไงเออล่าสุดล่าสุดนะครับมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วด้วยอะไรอะไรครับ
เออเดี๋ยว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  สี่แยกอะ สี่แยก
เสียเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอา
เอ อ
ไปนะ
เอาเอาเอาซิงเกิลใหม่ก่อนซิงเกิล
เออ
สัญญา
ใหม่สัญสัญญา
สัญญาสัญญาแล้วสัญญา
สาบาน
ตลกกันเขาไม่เล่นถึงขั้นสาบานหรอก
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกันนะครับผม
ครับ
ชื่อเพลงอะไร
เขาบอกว่าสนุกสนานเต้นกันได้ด้วยอ่าฮะชื่อว่าเพลง
เวียง
เวียก็รัก
เวียงก็รักครับทางฮุกเลยครับจะเวียงก็
เวียง
รัก
ถ้าถ้าไม่รู้เต้นยากมากจะเวียง
เฮ้ย
โอเอลเรามากเลยนะ
เฮ้ย
คนนั้นเท่าเหวียง
ถ้าเต้นแกเหมือนโคโยตี้ตกรุ่นน่ะ
เออก็สนุกสนานดีนะ
ครับผมเหวี่ยงก็รักเดี๋ยวได้
ครับ
อ๋อ
ฟังงานตอนท้ายรายการอย่างแน่นอน
อ๋อมีมาฝากด้วย
อ่า
เออมีมาฝากด้วยนี่ถามเรื่องคอนเสิร์ตกันดีกว่าเดี๋ยวเราต้องไปโปรโมทให้น้อง
ครับ
จะให้ไปโปรโมทให้เนี่ย
เขาโปรโมทให้เนี่ยโปรโมทอะไรบ้างข้อมูลอะไรบ้าง
ครับ
ผมอยากให้โปรโมทชื่อคอนเสิร์ตก่อนเด่นๆเลย
คอนเสิร์ตอ่า
ถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตครับ
ถึงไหนถึงการคอนเสิร์ต
การ
วันที่
วันที่
ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับ
เล่นที่
เล่นที่พารากอนฮอลล์ครับ
อ๋อนะครับผม
ซื้อบัตรแล้วที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
อ๋อ ติดตามมาได้
ครับ
วันนี้เอาซิงเกิลใหม่ล่าสุดเวียงก็รักมาฝากกันด้วย เดี๋ยวให้กันไปเตรียมตัวก่อนเอ
อ่า
อไม่กันเดอะสตาร์นะครั บ
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคอนเสิร์ตของกันเดอะสตาร์นะในคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าถึงไหน
ครับผม
ถึงกัน
ถึงกันด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับโชว์มีของเราหมดเวลาแล้วจริงๆนะครับพบกับพวกเราสามคนใหม่ได้นะครับสำหรับวันพุธหน้าเวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้แน่นอนครับ
ครับ อืม ครับผม ครับผมและวันนี้เราจะล่ำลากันไปด้วยเพลงนี้ครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกัน นภัทรอินใจเอื้อเวียงก็รัก
เธอดูดีเวลามองคอน ยิ่งเธองอนยิ่งชอบแบบนี้ น่าวินเวียนแต่เสียงอ่อนหวาน ช่างมัชกัน ช่างน่ารักดี อยากบอกเลยฉันชอบดีแค่ไหน ที่มีเธอ มาคอยเซาซี อาจชอบทำอะไรขัดใจ ขออภัย มันแก้ไม่หายสักที เพียงแค่ความรักเรานั้นไม่ชืดไม่จาง โลกไม่อ้างว้างเพียงแค่มีเธออยู่ฉันก็ไม่เหงาตาย จะเวียงก็รักรักเธอมากเกินใคร ไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อ แม้ว่าเธอจะบ่น ฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน ถึงเวียงก็รักแค่เธอยังเอ็นดู ก็อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหน เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยงเลยไม่อยากเถียงอะไรไป ไม่ต้องมาทนุถนอมฉันก็ยอมเธอหมดทั้งใจ คนที่ทำเธอเซ็งได้เสมอ ขอแค่เธอ อย่าเปลี่ยนใจไปรักใคร เพียงแค่ความรักเรานั้นไม่ชืดไม่จาง โลกไม่อ้างว้างเพียงแค่มีเธออยู่ฉันก็ไม่เหงาตาย จะเวียงก็รักแต่เธอมากเกินใคร ไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อ แม้ว่าเธอจะบ่นฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหนถึงเวียงก็รักแค่เธอยังเอ็นดู ก็อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหน ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยงเลยไม่อยากเถียงอะไรไป จะเวียงก็รักเธอมากเกินใครอ้าวไม่ทำให้เหงาใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อ แม้ว่าเธอจะบ่น ฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน ถึงเวียงก็รักแค่เธอยังเอ็นดู ก็อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหน เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยงเลยไม่อยากเถียงอะไรไป ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยง เลยไม่อยากเถียงอะไรไป
เป็นไงบอกแล้วอย่าไปท้าเขาเขานักกีฬานักกีฬา
พูดมากนะรีบทำเลยจะได้รีบเสร็จหนึ่งสอง
สองครับไปดูคอนเสิร์ตกันกันนะครับ ถึงไหนถึงกันครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้นะครับ
นะครับคอนเสิร์ตกันเดอะสตาร์นะจ๊ะ
กันเดอะสตาร์ครับผมแขกรับเชิญมีชลินด้วยครับถูกใจพี่แน่นอนเลย
คอนเสิร์ตกันเดอะสตาร์นะครับกันเดอะสตาร์นะครับคอนเสิร์ตกันเดอะสตาร์นะครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้นะ
ใช่เลย
ไม่ต้องมาทะนุถนอม ฉันก็ยอม